ว ไพลินเดินมานี่มา เดินมาดูกับแม่แล้ว
เอาของลงน้ำได้ไหม
ไม่โยนค่ะ ไม่โยนค่ะ
มันบาปเหรอ
ไม่ใช่ มันจะ ไม่โยนนะคะไพลิน ไม่โยนลงไปนะคะ
เดี๋ยวมันเปื้อนเหรอ
ค่ะ
อุ้ย elephant อีกแล้ว
ไหน ว้ามี elephant ด้วย
เอ็น
เฮ้ยเป็น
แม่ แม่นั้นฮิปโปมันอยู่ใต้
เหรอ
มันดำน้ำ
เหรอคะ
แม่
มีปลาโลมาด้วยอ้าว ปิดน้ำแล้ว เขาปิดน้ำแล้วค่ะ <laughs>
เปิด
ปิดแล้ว
เขาปิดแล้วมันค่ำแล้วลูก
ไม่ใช่น้ำมันหมด
อ๋อ น้ำมันหมด โอเค น้ำมันหมด โน่นไดโนเสาร์หูไดโนเสาร์กี่ตัวนู่นนะไดโนเสาร์
น้อยโยโซ
มี turtle ด้วย
อุ้ย แม่หนูเห็นกวาง
เป็นกวางเหรอคะ กวางกี่ตัวคะ
one two มีสอง
เหรอ น่านไพลิน don't play no ไม่เย่หรอก
พอใจตัวอะไรหนุ่ม